ฝน,นี่นวยทุกอย่างให้ป่าเพื่อนเอาเมื่อพี่เราเลยเพื่อนน้องมันให้ฝนและนอนตอนนี้เลยแล้วนี่เขล่าตองเดียเ๋ยวิดเข้าอิ่มแล้วบ้องอิอ่มละเอาปานี้เสด็จเมื่อแล้วเด้อเมื่อปลาแล้วเด้อดีๆมีแห้งเด้อหายอยู่หากินเบิ่งแง้งหักแพงกันได้ มีอย่างกระบแบ่งปันกันกินอันที่ค่อยเคยบอค่อเคยสอนก็จือได้หมดแล้วเนาะเจือเนาะเห็ดกินเห็ดอยู่ก,ก,กินมีหม้อก็มีอันนี้ก็คือหวายเนาะหวายเครือตัวนี้เนะาะเป็นสิ่ใส่ทุกอย่างให้เพาเพื่อนเอาเมื่อพี่เราเองเพื่อนเอาเงินให้เพื่อนแล้ว อยู่คนเดียวนอนแนนนี้เลยแล้วี่เอาตองเรืองแล้วี่กินข้าวอิ่มแล้วบ้องอิ่มละเอาบดน,นี้ใสได้เมื่อแล้วเด้อมเมื่อปลาแล้วเด้ออูด,ดีมีแห้งเด้อหาอยู่หากินเบิ่งแงงหักแพงกันได้มีอย่างก็บแบ่งปันกันกิน อันที่ค่อยๆบอกค่อยสอนก็ื nope ่อได้หมดแล้วเนาะื่อเนาะเห็ดกินเห็ดอยู่กินมีหม้อกับมีขั้วไข่กับขั้วกินเด้ออืมขั้วกินเองต้มมามากับต้มกินเองเพราะว่าเจามีหม้อแล้วมีหมักเพ็ดมีเป็นนัวมีเกลือมามากับมีกระเทียมหัวบักบัวกับมีเห็ดกินเองเป็นละไรบ้ีงเนาะเห็ดแบบที่ค่อยเห็ดนั่นแหละเห็ดแบบที่ค่อยบอกเจ้าเด้ออืมเจอได้ยังไงวาอันที่ค่อยเห็ดให้เบิ่งอ่ะ ได้เนาะเอามาใส่ถ้วยไข่กับกินเมื่อละนวยกินเท่าระนวยมาตีใส่ถ้วยแล้วก็ตีตีตีแล้วก็เอาคนคนเอาเกลือเอาปิงนัวลงเจ้ามักหมักเพชรกับหมักเพชรใส่น้อยนึงแล้วเจ้าก็เอาหม้อมาค้างแล้วก็เอาน้ำมันใส่เอากระเทียมนี่ทุบหัวกระเทียมนี่ลงใส่ใส่น้ำมันเดือดแล้วก็กระเทียมลงแล้วก็เอาไข่ลงทอดคั่วปีนไปปีนมามันสุกแล้วก็เอาออกมาเอาออกมากินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ะ ข้าเหนียวเจ้าก็เจ้าก็เอามาหลามใส่บังไม้ถ้าเจ้าบุมมีหวดกหลามใส่บังไม้เอาเอามา่ายใส่ไม้ไว้แล้วก็เอาน้ำใส่น้ำใส่แล้วก็ให้มันแล้วก็ตื่นซอมากกับมามาหลามกินเนอะเห็ดเป็นอยู่ลรืว่าเป็นเนาะอืมไปสิได้เมื่อป้าล้วบัดนี้น้องเพื่อนคืนไปเบื้องน้ำลินไปลินน้ำน้ำกินเลยที่อยู่เทิงเพุ่นพี่น้องอันนี้เราเป็นน้ำอาบอยู่นี่ โบให้เฮ er ็ดเปื right mm ้อนน้ำเนาะเออเปื่อนเออโบได้เปื้อนบพื่อนไอ้มันเปื้อนเพราะว่าเป็นน้ำอาบน้ำใสเลยปุ่นบ่นป่นเปื้อนละสีลุ่มพุ่นนี่พี่น้องบ้านเพื่อนเอามาให้กับมีอันสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันเนาะอืแล้วก็ยาซาหัวเลยยาซาผมมคนเก็บไปละนี่เงนซานลานแป้นท่านันเห็นใบตองนี่ก็ เหี่ยวแล้วใบตรงเรืองกับใบย่ายเราปะใบย่าดเราบัดนี้เนาะมันสีเรืองกับบใบย่าลเราเป็นบอดสียูนี่มันปะถ้ามันเรืองมันเก้าก็เอาเอาอกเอาอันม่ใส่เออเอามนนอมันแห้งกับทิเอาเมื่อมันสมัยก่อนเราเวลามันเรืองเลยเรืองเราเอาทิมเรืองเราเอาทิมระดัย่ายบนไหมบบัดนี้บนย่าดบัดนี้เนาะมันมัดเอรก็เอาเมื่อมางมื่เรก็เอาม่มามุงนี่แหละพี่น อไปเล้แป้เนี่ยมันหกอืม,อมไปเมื่อก่อนเด้อบันทิดเด้อขอบใจหลายๆอันนี้ก็นเลยอันไายได้ไายมาได้ไายเมือ่อพี่น้องเลยกบ็บพวกหัวเสีย,ปนนยไปเห็ดนอะไรแต่ว่าซื้อต่างซอยเพื่อนอย่าไปเงินให้เพื่อนออาเมืออ่อก่อไปไปก่อนไปเลยอ่าอยู่ดีมีแห้งเนาะอืมเพื่อนบอกให้เอาให้ให้เจ้าอยู่ดีเพื่อนว่าวก็สิอวยพ่อ่น่ะพี่น้องเลยอยู่ดีมีแห้งระเบิ่งทรงนี่ เวาวยังปเป็นเยนาวลาวยังเก่งปนันเลยไปมาเบื้งครอบครัวนี้บัดนี้สีได้เมื่อป้าเหรอเด้อสีได้เมื่อสีได้กลับเด้อได้บัดนี้ได้มีอย่างกับเบิ่งเอากาันหักแพงกันเนาะอืมเหลื่อเครื่องครองอันนี้เนี่ยยื่นเอากลิ่นเห็ดกินแบบเที่ยวผ้าเห็ดนั่นแหละทอดไข่ถ้าเจ้าบุาอยากกินต้มไข่ก็ทอดเอาแต่เจ้าบุาอยากทอดก็ก,กินต้มเอาอน้ำมันก็มี เห็ดเป็ดแล้วเนาะอยาเที่ยวเห็ดพาเห็ดทั้งหล่ะบอกเพื่อนไปซื้อในเมืองเราพี่น้องเลยอันนี้นี่มุงอันนี้เนาะใครแน่มุงอันนี้โบมีฝนเนาะฝนห้ามฝนห้ามกับโบเปียกย่านแต่ทางเทิงทั้งแล้วน้ำไหลลงมาเนาะแต่ว่าไหลลงมากับโบเป็นะวกอย่างเนาะเพราะว่าเจ้ามีอันจะมีท่อนกล้วยมีท่อนกล้วยแล้วก็ดีดีแท้เราจะให้เห็ดแบบว่าไม่งาม เป็นไม้งามเรามาซักลักไว้เรา,เาไม่ใกลย้ยกขึ้นเพื้นประมาณสูงประมาณซาวเซนประมาณเพียงหัวเข้านี่ก็ได้แล้วก็นอนแบบนี้มันจังน้ำเวลาฝนฝน,ฝนจังโบหัวฝนจังโบไหยมาทึกหลังัน,นจังบับเปียกเนาะน้องผมเป็นปนุ่งเสื้อเสื้อที่อาไม่

จะได้เมื่อปลาเห้อเพื่อนอยากให้มาอีกอยู่บอกรอยากให้มาเยี่ยมบอกอยากให้มาอยู่เหรอเดี๋ยวพื่นแหละเห็ดอยู่เห็ดกินกับเห็ดแบบที่คอยบอกนั่นแหละเด้อตันกันกินหักแพงกันบอกรือก็ซืได้เมื่อแล้วพี่น้องเลยแล้วก็สั่งลาแต่ละครอบครัวเพื่อนนี่อ่ำลาพาจากครอบครัวเพื่อนแล้วครับเพื่อนก็ซืได้เมื่อเมื่อเมื่อแรงนี่แหละ ทีแรกว่าซือนอนอีกคืนหนึ่งก็คือสิบริหนอนนะเพราะว่ามันมันมีหลายอย่างทางเงือนแน่เนาะมีปัญหาหลายอย่างก็เลยบริยุบริยุดีกว่าเนาะเมื่อบางทื่อาจจะได้เมื่อนอนอยู่แถวันแถวเมืองเพียงเป็นนอนแถวเมืองเพียงแล้วก็แล้วก็ตื่นสมาจาักสีเดินทางต่อ,อจากนันอีกคงกัสิมาแหละคงกัสิมาเดือนหน้าเออทิตย์นหน้า อืมอาทิตย์หน้าคิงสิมาอีกคิงกันจิมานอีกคิงกันสิมาหาอีกอยู่คอยกัดส้วนมาอยู่เพื่นบอกเพื่อนทิดมีเวียกหลายเขาเพี้ยนเวีกมีหลายโอ้อืมเขาเวียกหลายพื่นและอาทิตย์หน้เพื่นบอสิมาจิเล่นมาหย่ามาเยี่ยมมาหย่ามาคอยเบิ่งอยู่มาเบิ่งความเป็นมาความเป็นยู่นี่แหละว่าเป็นยู่กันอะไรกินกันอะไรเป็นห่วงเป็นใยข้อมือเกิดข้างอยู่นี่อืมอันค่อยมาตอนนั้นครับผเห็นเจ้าของเจ้าไปอยู่ใส่ ไปโลหากินแต่ก็อยู่หันแต่ว่าไปลูหากินซะสิไปจากเมื่อห้าสี่ห้ามื่อคุณบอกมือน้ำเราเพื่อนมาสองเมื่อบบเห็นเพื่อนอยู่พี่น้องเลยเพราะว่าเพื่อนไปหาอยู่หากินอันนี้แล้วเพื่อนสิเป็นแบบนี้ได้ก็คือผูกเป็นพ่อเป็นแม่นี่สิไปหาอยู่หากินหาอยู่หากินแล้วก็ได้ของกินแล้วก็เอามาปั่นลูกปั่นเต้ากินเนาะถ้าเกิดว่าโบได้กับโมาเนาะโบได้กับโบมาโบได้นี่โบยอมมาต้องให้ได้ ถ้าได้ไปเราต้องให้ได้บบได้แอนไดก็ต้องได้อันหนึ่งเนาะเพราะว่าลูกเมียล้วก็ลูกเต้าลาดน้อยกับท่ากินน้ำเดียทากินน้ำนั่งคงมอมกอยู่นวนั่งท่ากินนั่นแหละสิเป็นนนั่นพี่น้องเวลาได้ลูกนี่ไปได้อยู่ไสไปได้อยู่ในเมืองบุลูได้เองไปได้อยู่ในบ้านคุณบ่ได้อยู่ป้าได้อยู่ป้าได้เองเลยโอ้เวลาเกิดลูกคนสิเกิดเองเลวพี่น้องได้ บ,บ,บ่ไปได้อยู่กันคือบ,บ่ไปหาหมออยู่ในเมืองเขาออกให้คือบ,บ่ไปได้อยู่ในบ้านพุทมันจังเขาเจ้าออกให้มันจังดีจังปลอดภัยลูกฮะหรือว่าสมัยพ่อใส่สมัยอีพ่อพ่อแม่สิเจ้าก็ได้ลูกก็ได้อยู่ในป่าเลยแต่ได้อยู่ในป่าได้เองเลยเกิดเองเลยวันนี้กับไทยเบิ้งหมอกรรมบัน,นี้ผัวหรือว่าไอ้น้องเนาะ เบิ่งซอยกันเนาะเออเวลาได้ลูกเราได้อยู่ป้าจะเวลาจะได้จะก็ได้อยู่ป้าบว่ลูกเจ้าอ่ะ嘛จะได้อยู่ป้าบว่ลูกอ่嘛อี่อมหันเนาะเขาไปแฝด้องหมอโอ้อีจอมมันไปได้อยู่ห้องหมออ๋ออิตอิตอิตเต็ดเด้ออิตเต็ดอีตเต็ดได้อยู่ใสอีตเต็ดหันเนี่เขาทื่ทื่ออันเขาก็ไปพ่ออยู่แปดบันดังคัมบันังคัมได้อยู่ป้าบอ่ ได้อยู่บ่าไปตั้วแล้วกัดมาอีกละมัดเนยูป่าเชิงซีไอ้คืนเนยแม่นยำเนี่ยเกิดอยู่ป่าฮะเนี่ยเกิดอยู่ป่าเนี่ยหันคือกันอีตัดนั่นคือคือกันเนี่ยเกิดอยู่ป่าเกิดอยู่ป่าแล้วละไปปัวอยู่ห้องหมอเออไปไปหาแพทย์มั่งมอเอาไปหาแพทย์หาหมอปู่อะถือจริงเราได้อยู่ป่าหมดขุนเลยผู้นี้ก็ได้อยู่ป่านี่เนาะผู้นี้ก็ เฮ็ดมังม่วงฮันพัวเรากลับมานเรามาอยู่นางมันอยู่ป่านี่เออนั่งกำอยู่ป่าเออนั่งอยู่เฮ็ดแบบมือก็เลยเกิดกืนน้องกระโบเห็นเจ้ากระโบเห็นเลยเกิดลูกในเจ้ากระโบเห็นเลยเกิดลูกกระโบเห็นเจ้าไปเกิดเราไปเกิดอยู่ป่าไปผู้เดียวเกิดลูกเหฮ็ด พ่ออันนี้เคยเห็นว่าเกิดยุคเหมือนกันพ่อเคเห็นเออเออผลนี้เกิดลูกอะไรอันนี้ลูกเจ้าแม่นบ่อันนั้นก็แม่ลูกเจ้ามีลูกสองคนบ่ลูกเจ้ามีจะคนเอาเป็นแม่ไม่หันแล้วก็เจ๊ยังลูน้องน้องหันแม่เดียวน้องแม่เดียวสองพ่อแม่เดียวสองพ่อเออพ่อแม่เดียวกันคนละพ่อ มแม่เข้าแม่เฮ้าอันเยี่ยวแม่นะอมมแม่เฮ้าอันเยี่ยวนะมแ,แม่บัดแม่แม่ละแม่คนเดียวกันเดี๋ยวเอ้ยนี่เกิดก้อนเดี๋ยวน้องหันนี่เกิดกลุน้นยังลุ้น ค่อนข้างที่สิ่งลำบากเลยเนาะเกิดลูกเกิดเต้ากะเกิอดอยู่อันเกนิอดอยู่ผ้าอยู่ดงเจ้หา,าหาก่ะสิเกิดคนแรกคนทรมิสบ่เนี่ยหาก่ะหาก่ะสิมีลูกคนทรมิสเป็นบ่คนที่หนึ่งเป็นปะ<อ>ได้ดีมีจ้าคนละลูกเจ้าบ่าได้เจ้าคนใด้เขาไปกินเหล้าแหลมุญตารับชายมาเจะผู้ชายมาเจะรับ,บรับเนี่ยุญตาพ่อกขบโบเห็นไร่กิบโบเห็น ดูเขม่เจ๊อืมบัดน,นี้เจ้าก็สิเกิดลูกบัดเปเกิดอยู่ไสบันนี้เกิดอยู่ดงเลยอยู่ป่าเลยนะเนาะเกิดอยู่ป่าอืมเกิดอยู่ป่าเสี่ยงนอพี่น้องเ้ยกดลูกกดเต้าอยู่ในป่าใน,นโดงนี้ก็เสี่ยงเป็นไอ้นำ้ำว่าพวกขึ้นที่ช่นี่เกิดอยู่เนี้ยไปเกิดอยู่ป่าเห็ดยัง <c oughs> <c oughs> เกิดอยู่ไอ้นำ้ำหันบอกว่าบัดแก่หรอไอ้มา ตีก้อนเนี่ยเขาอยู่เช้าดินี่เนี่ยเอาพวกโมได้อยู่เช้าเป็นแม่ห้าอืมเลย่านก็เห็น